ทางชันเลยทุกคน นู่น โอ้ มีคนมาเล่นสไลเดอร์เยอะเลยค่ะทุกคน ไปจ้ะ ลงเขา ตอนนี้ขออนุญาตเดินแบบระวังระวังนะคะ เดี๋ยวจะลื่นลงไปค่ะ หิมะเริ่มตกแล้ว ไปค่ะทุกคนจ๋า ฉันต้องค่อยๆ ลงนะคะ เหมือนจะลื่นไหมนะคะทุกคน ต้องขอดู โอเค ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องลงแบบว่าระวังนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นน้ำแข็งนี่ลื่นนะคะ นี่ก็กำลังนะคะทุกคน อุ๊บ ขออนุญาตตั้งหลักก่อน ขออนุญาตตั้งหลักก่อนเด้อทุกคน หิมะกำลังแบบว่าเป็นน้ำแข็งนะคะ เดินได้นะคะทุกคน แต่ต้องระวัง ค่อยๆ ลง ก้าวช้าๆ นะคะ ไม่เดินเร็วนะคะนี่ทุกคน เพราะว่าตรงนี้ชันที่เดียวนะคะ ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ ตอนลงนี่นะคะ <laughs> ตอนลง โอ้ ทุกคน <laughs> ตอนลงต้องระวังมากจ้า วาย เมื่อกี้เก็บของนานนะ โอ้โห ทุกคนเชื่อไหม เท้านี่เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตอนนี้เท้าแบบเย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน ทีแรกไม่เย็นนะ ยืนตรงนั้นเก็บของใส่กระเป๋า ใส่ไม่หมดนะคะทุกคน เลยแบบช้าเลยนะคะ หนาวเลยทีนี้ ไปค่ะ ดิฉันจะเก็บบรรยากาศให้เพื่อนได้ดูนะคะ ขากลับ <laughs> โอเค ยื่นกล้องออกไปนิดนึง ทุกคนดูบรรยากาศ เย็นเจี๊ยบนะคะ ลงได้สองฝั่ง ฝั่งนี้เขาจะปิด เดี๋ยวเราลงฝั่งเดิมนะคะ ทางเดิมเรานะคะทุกคน ไปจ้ะ อุ๊ อุ๊ <laughs> เดินต้องระวัง เดี๋ยวตรงนู้นทางลงยิ่งชันนะทุกคน ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะ ทุกคนจ้ะ โอ้ มีคนพาหมามาเดินอยู่ โอเคอยู่นะคะ 4 โมงกว่าแล้ว จะ 5 โมง คุณลุงคงเป็นห่วง คุณลุงโทรมา ดิฉันไม่ได้รับสาย <laughs> ว้าว ทุกคน วิ่ง ว้าย สวยงามไหม ภาพส่ายขออภัยด้วยนะคะ ใช้ขากล้องนะ ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะทุกคน เพราะว่าเก็บแล้ว ยื่นออกไปให้เพื่อนได้ชม <laughs> ถ่ายแต่ด้านนี้ก็ได้เห็นด้านหลังนะคะ คนขา โอ้โห ตรงนู้นที่ดิฉันขึ้นมาชันนะคะ ชันมาก ชันมาก แต่ว่าตรงนี้ลงได้ค่ะทุกคนไม่ลื่นนะคะ ดูความชันนะคะ ก็ยังมีคนพาหมามาเดินนะทุกคน นี่หิมะเขาลงมาเรื่อยๆนะคะก็จะเป็นแบบปุยนุ่นเลยค่ะ วิ่งทุกคนด้านนู้นวิ่ง เดินไปนู่นข้ามไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป นี่นะคะ ลงเขาแล้วนะคะ ลงเขาค่ะ ทุกคน ลงเขาค่ะจากที่เราขึ้นมานะคะ ฉันก็จะให้เพื่อนได้ดูนิดนึงนะคะ ได้เห็นบรรยากาศด้านล่างก็เป็นหมู่บ้านเขาฝั่งนู้น ต้องเดินดีๆเดี๋ยวลื่นค่ะทุกคน มันจะชันลงไปเลยนะคะที่นี่นะเนี่ยเราจะเดินกับหิมะนะคะ เราต้องเดินลักษณะนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยค่อยๆเดินลงไปกับหิมะไม่งั้นเราจะลื่นได้นะคะ ทุกคนสวยงามมาก ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนนู่นเด็กๆมาเล่นหิมะกันเต็มเลยวันนี้ค่ะนู่นเห็นไหมฝั่งนู้นนะคะ <laughs> นู่นคนมาเล่นหิมะเยอะเลยค่ะ นู่นเห็นไหมคะมาเดินกันนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดินลงหมู่บ้านกันนะจ้าทุกคนหมู่บ้านโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปจ้าเพื่อนๆเห็นไหมคะนู่นอะมุมนู้นที่เด็กๆเขามาเล่นกันนะคะ ทุกคนกล้องอาจจะสายไปกันจ้ะนู่นทุกคนให้ดูวิวด้านนู้นนะฉันจะค่อยๆเดินลงไปนะคะ เพื่อนๆก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะยังต้องค่อยๆเดินเพราะว่าจะลื่นค่ะทุกคนหิมะก็จะเป็นแบบทางยาวลงไปเลยนะคะ หิมะฝนนะคะ ทุกคนก็จะเดินลำบาก แต่ว่าก็โอเคไม่ลื่นค่ะที่นี่พอเดินได้อยู่ หิมะก็จะฟูๆอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นอยู่เนาะโอ้โหทางแบบว่าทุกคนเนี่ยลงอย่างนี้เลยนะชันมาตั้งแต่ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่นะตอนลงแบบต้องแบบว่าใช้แรงเข่าแบบว่าดีๆเลยค่ะทุกคน ไปจ้าลงเขากันจ้าเดินด้วยความระมัดระวังทุกคนดูสภาพนะอาจจะลื่นได้นะคะ แต่ที่นี่เป็นหินผสมกับแบบมีโคลนด้วยนะทุกคนเป็นแบบดินด้วยนะก็คือไม่ใช่ไม่เป็นน้ำแข็งถ้าเป็นน้ำแข็งนี่เดินลงไม่ได้นะคะ เนี่ย ทุกคนโอ้โหถ้าเป็นน้ำแข็งดิฉันไม่สามารถเดินลงไปได้นะ ไปกันจ้ะ ไปเดินไปด้วยกันนะจ้าคุณผู้ชมจ๋า ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ เป็นคลิปเพราะว่าดิฉัน ไม่สามารถไลฟ์ได้วันนี้นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตอ่อนหรือเปล่า โอ้โห ตรงนี้ทุกคน ดิฉันต้องหามุมเดินก่อนนะคะ มุมนี้ดิฉันอาจจะลื่นได้ แฉะมาก เป็นหินนะทุกคนพื้นที่นี่ถนนที่นี่เป็นหินนะคะ แต่ว่ามันแฉะนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนจ๋า วายวายวาย เท้าและมือเย็นเจี๊ยบ ดิฉันคงจะเดินแล้วก็ตัดเข้าบ้านเลยนะคะ ไม่ได้ไปฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าเท้าเย็นแล้วจะปวดนะคะ ถ้าตอนที่ไม่เย็นเขาก็จะโอเค พอเราเริ่มเย็น เราจะปวดนะคะ ทุกคน <laughs> เท้านี่ยิ่งเดินยิ่งเจ็บนะคะ นี่เก้าอี้ตัวนี้ โอ้โหบรรยากาศถ้าหน้าร้อนนะนี่เรามานั่งนะ ชมวิว ชมวิวหมู่บ้านมองลงไปสวยมาก หมู่บ้านที่นี่น่าอยู่จริง ๆ ค่ะทุกคน น่าอยู่มากนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นธรรมชาติเนาะ เป็นชนบทแต่น่าอยู่นะคะ เพื่อนๆอยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ มีที่พักนะ มีโรงแรมที่พักใกล้ๆ เยอะมากเลยนะคะ เมืองนี้น่าเที่ยวมากค่ะ ทุกคนเป็นธรรมชาติ จะบอกว่าชนบทไหมก็ชนบทแต่ว่าสะดวกสบายนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ น้ำมูกเราก็จะไหลตลอดนะคะ อากาศเย็นน้ำมูกเขาจะไหลออกมาเองนะคะ ทุกคนแบบเขาแบบว่าคลายความร้อนออกมานะ คืออากาศเย็นแล้วก็ปะทะกับหิมะเนี่ย ทุกคน เขาเดินตรงนู้นกันนะคะที่ฉันเห็นเขาเดินนี่รอยดิฉันเดินขึ้นไปนี่ ทุกคน เดินตามรอยนี่ เดินตามดินนะไม่ดีต้องเดินเหยียบตรงหิมะนะคะ จะเดินง่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ทุกคน จะมีคนเดินอยู่แล้วดิฉันเดินขึ้นไปคนแรกแล้วก็มีคนเดินตามนะ หมวกเอามาหลายใบนะได้ใส่ใบเดียววันนี้ไม่เปียกเพราะว่า เขาไม่มีฝนตกเยอะนะทุกคนคะ ทุกคน เดินต้องระวังเดี๋ยวตกลงไป <laughs> ข้ามไปก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคนลงไปนี้นะ ไม่ได้ไกลนะคะ ไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะคะ เนี่ยมีแต่คนที่เขาพาหมามาเดินแค่นั้นนะคะ เขาก็พาอีกเดินอีกฝั่งหนึ่ง มันเริ่มเป็นน้ำแข็งนะทุกคน นี่ข้างล่างไปก็เป็นบ้านแล้วนะคะ เนี่ย เส้นนั้นนะคะ เป็น ถนนแบบว่าเรียบๆนะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นมาแบบลุยนิดนึง ไปกันจ้า ไปกันจ้า โอ้โห <laughs> ทุกคน ชันลงไปจนถึงข้างล่างเลยนะนี่ทุกคนจ๋า ชันลงไปถึงข้างล่างเลย โอ้โห ลงมาถึงตรงนี้แล้ว พักนิดนึง ให้ดูนะคะ แต่คน ถึงตรงนี้แล้วค่ะ นี่ ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆเขาก็เข้าบ้านกันหมดแล้ว โอ้โห พรุ่งนี้รับรองว่าหิมะตรงนั้นเราจะได้ไปเล่นแน่ๆเลยค่ะ ดูสิ ทุกคนเห็นไหม หิมะหนามากเลย เนี่ย ทุกคนจ๋า หิมะหนามากเลยตรงนั้นน่ะ เห็นไหมคะ ต้องไปเล่นข้างบนได้เล่นแน่ๆเลยค่ะ ไป โอเค ไปเดินลงกันนะคะ เดินลงกันนะคะ ทุกคน ฉันขอกลับกล้องนะคะ โอเค ไปค่ะ ลงกัน นี่มีรอยเท้าของสุนัขนะ มีรอยเท้าหมาแล้วก็มีรอยคนเดิน ทุกคนจ๋าไป เท้าเย็นเจี๊ยบแล้วจ้ะตอนนี้ เท้าดิฉันเย็นมาก มือก็เย็นค่ะ ปากนี่ก็แบบว่า แต่เดินง่ายที่นี่เป็นหินนะคะ ไม่ลื่นทุกคน โอเค <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะเดินเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ไปค่ะ ลาเพื่อนๆไปด้วยวิว มุมนี้ มุมนี้ค่ะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ